สวัสดีครับแฟนๆมงคลคาร์เซ็นเตอร์อุบลราชธานีช่วงทำมาค้าขายวันนี้พบกับผมเช่นเคยครับเจมส์จัดให้นะครับตอนนี้อย่างต่อเนื่องนะครับจัดคลิปให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับวันนี้นะครับเจมส์จัดให้มีรถนะครับต้องบอกว่าเอาใจคอออฟรถมาให้ชาวออฟรถได้ชมได้ดูกันเป็นรถรุ่นอะไรนะครับเจมส์จัดให้เดี๋ยวพาไปชมกันครับ นี่ก็คือเจ้า Toyota Revo 2.8 4 Wheel Drive นะครับตัวนี้รุ่น J นะครับเกียร์ manual ปี 2017 นะครับนี่โมเดลปี 2017 นะครับโฉมหน้าตานะครับเจ้า Revo คันนี้นะครับกระจังหน้าจะไม่ได้เปลี่ยนแปลงนะเฉพาะรุ่น standard นะครับปี 2017 นะฮะ กระจังด้านหน้านะฮะ จะเป็น สีดำนะครับลม นะฮะสีดำเป็นเรียกว่าสีดำ piano black นะครับ กันชนหน้านะครับตอนนี้จะแตกต่างกับสีกับตัวรถหน่อยนะครับ จะเป็นสีดำด้านนะครับ โอเค ไฟนะครับไฟตัวนี้เป็นไฟไฮโดรเจนนะครับไฟหลอดไฮโดรเจนเหมือนเดิมนะครับไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ โอเค นี่กระจังหน้า นะครับอายุที่ด้านข้างรุ่น standard นะครับรุ่นนี้นะครับจะเป็นล้อกระทะนะฮะเป็นล้อกระทะ นี่คือเดิมๆจากโรงงานเลยครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูความเดิมของเจ้า Revo Standard คันนี้นะครับซีรีส์ของยางนะครับเจ้า Revo Standard คันนี้นะครับ205 R16 นะครับขอบยาง 16 นะครับคือยางเนี่ยใหม่นะครับจากโรงงานเลยครับเป็นของ Bridgestone นะครับ อันนี้มาโอเค ความสูงของเจ้า Revo Standard คันนี้ไม่ได้ทำการเปลี่ยนแปลงใดๆทั้งสิ้นนะครับคือมันเดิมจากโรงงานยังไงนะครับ นำมาหาเราก็เดิมอย่างนั้นนะครับไม่มีการยกนะครับไม่มีการเซตอะไรเลยคือเดิมๆนะครับท่านผู้ชมครับ ให้พามาดูโช้คนิดนึงนะฮะมาดูที่โช้ค นะฮะอันนี้เราไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรนะครับเปลี่ยนแปลงอะไรเลย คือเดิมๆนะครับให้ดูความเดิมๆของ ตัวรถนะครับออปชั่นทุกอย่างผมไม่พาดูนะเพราะว่ามันไม่มีอะไรซับซ้อนพาไปดูความเดิมนะครับ โอเคด้านข้างมาฝั่งนี้ฮะ มือจับก็จะเป็น สีดำด้านนะครับไม่มีหุ้มด้วย ไม่มีโครเมียมไม่มีรูปเล่นอะไรนะครับตัวนี้มาก็จะมีกันสาดข้างในนะตกแต่งมา กระบะด้านท้ายนะครับ อย่างที่บอกนะครับรุ่น standard คือเรียกว่ารุ่นตอนเดียวนะครับตอนเดียว ด้านหลังนี่ฮะท่านผู้ชม คัสซีมาดูที่ความสวยของคัสซีนะฮะ ของคันนี้นะครับของ model year ปี 2017 นะฮะ คัสซีสวยครับช่วงล่างสวยเดิมจากโรงงานนะฮะ ยังไม่ผ่านการใช้งานใดๆทั้งสิ้นนะครับยังไม่มีการบรรทุกหนักนะฮะ นี่ฮะ นี่ แล้วมาอยู่ช่วงล่างนะครับด้านท้ายนะฮะ นี่ฮะยางอะไหล่นะครับยังไม่เคยถูกใช้งานนะครับยังเป็นขนเป็นขีดเป็นเส้นสีน้ำเงินสี เขียวอยู่นะฮะเดิมๆเพลาด้านหลังนะครับเห็นไหมท่านผู้ชมครับบาร์โค้ดเนี่ย ปกติแล้วถ้ารถมันลุยเนี่ยบาร์โค้ดต้องมีสีเหลืองสีอะไรติดด้วยนะฮะตัวนี้แต่ คือ ผมจะพูดว่าไงฮะคือมันสวยจริงๆแล้วมันก็สดใหม่มากๆนะครับ ไม่น้อยด้วยนะในว่าคันนี้นะครับคันไม่น้อยด้วยไม่น้อยเท่าไหร่เดี๋ยวผมพาไปดูคันเดี๋ยวพาไปดูกันนะฮะ ปลายท่อนะครับดูที่ปลายท่อนะครับ อันนี้โหวาวปั๊บ นะครับต้องบอกว่าใหม่สดสิ่งจริงๆนะท่านผู้ชมครับ ด้านท้ายมาเจ้ารีโวนะฮะ มีไฟเบรกดวงที่3มาให้ไฟท้ายนะครับเป็นหลอดไฮโดรเจนเหมือนเดิมนะครับมีคำว่า รีโวมาให้นะครับ กันชนหลังตัวนี้ไม่ได้มีมานะฮะ มาดูความเดิมตรงนี้ นี่ฮะให้ดูเลยครับตะเข็บด้านข้าง ด้านท้าย นี่ฮะไม่มีรอยแหงไม่มีรอยทำสีไม่มีการโป๊สีนะครับคือเดิมๆนะครับไม่มีการขันนี่เห็นไหมสีน้ำเงินเนี่ยท่านผู้ชมครับสีน้ำเงินเนี่ย รอยอาร์คจากโรงงานนะท่านผู้ชมให้ดูเลยครับ ฝั่งนี้ครับผม เนี่ย คือความเดิมความสดนะครับยังไม่เคยเทมสีไม่เคยเก็บสีมา ให้ดูแบบประชิดประชิด บ้านผมเรียกว่า เบิงเอาคัก เบิงเอาคักนี่ครับ นะฮะให้ดูกันชัดๆเลยนะครับ นี่ฮะ กระบะท้ายมีแม็กไรเดอร์มาให้นะครับ ปรับเสร็จเรียบร้อย อ่ะฝั่งนี้ อย่างที่บอกนะครับ รถมือสองเนี่ยมันก็จะมีรอยสะเก็ด อะไรมาบ้างนะฮะให้เห็นบ้างแต่เราไม่เน้นทำสีนะครับเราไม่เน้นความสีเราเน้นความเดิมของตัวรถ มีรอยขีดข่วนอันนี้เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วครับรถมือสองนะฮะ ฝั่งนี้ก็จะเหมือนเดิมนะครับเหมือนกัน ไม่มีเรียกว่าไม่ได้ใส่บันไดข้างมาให้ไม่มีกันชนหลังนะครับตัวนี้ มา ออปชั่นนะครับภายในตัวรถมีอะไรนะครับพาไปดูกันนะฮะ เริ่มที่กระจกด้านข้างนะครับ ด้านข้างแผงประตูนะครับ กระจกจะเป็นแบบมือหมุนนะครับ เป็นแบบ manual อยู่นะครับ model year ปี 2017 เนี่ย รุ่นนี้นะครับยังเป็นกระจกแบบมือหมุนนะครับ โอเค เบาะนะครับเป็นเบาะหุ้มด้วยหนังนะครับเบาะหุ้มด้วยหนังนะฮะ เครื่องเล่นเสียง นะครับมี CD เล่นแผ่น DVD ได้ นะครับ อันนี้มา แล้วก็ ที่สำคัญเลยนะครับ ตัวนี้ Revo เนี่ย 2.8 เนี่ยได้ติดตั้งอาวุธลับมานะครับ ก็คือ Diff Lock นะครับท่านผู้ชม ขออนุญาตสตาร์ทนะฮะ นี่ เครื่องเล่นเสียงนะฮะให้ดูนิดนึง เผื่อใครต้องการใช้งานเพิ่มเติมนะครับ USB UAX มาให้นะครับ FM AM มาให้นะครับ ก็เหมือน Revo ทั่วไปนะครับ หน้าจอ มองเห็นได้ชัดนะครับ สัมผัส ได้ง่ายนะฮะอันนี้มาให้พวงมาลัย power นะครับแอร์แบ็กคู่หน้านะครับ เดี๋ยวมาพูดนิดนึงนะฮะ เอาพูดถึงเรื่องเกียร์ดีกว่า เกียร์นะครับมี 6 speed นะครับ มีทั้งหมด 6 speed นะครับ เนี่ยเกียร์ที่สำคัญเลยนะฮะ นี่ครับเกียร์ 4 wheel นะครับ มันจะเป็นแบบหมุนปรับนะครับ ไม่ใช่เกียร์เล็ก ๆ ที่อยู่ตรงนี้นะครับ H2 เนี่ยคือขับเคลื่อน2ล้อนะครับ H4 ก็ ขับเคลื่อน4ล้อด้วยความเร็วเรียกว่า 4 high นะครับ มี 4 low นะครับ เดี๋ยวผมอธิบายเรื่องการใช้เกียร์ 4 wheel นิดนึงนะครับ ถ้าเป็น 4 high 4 high นะครับ เราสามารถ เข้าได้เลย เข้าได้เลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องหยุดรถนะครับ บิดมา ไฟขึ้น ที่หน้าปัดนะครับ ไฟขึ้นที่หน้าปัด เนี่ยไฟขึ้นที่หน้าปัดเรียบร้อยแล้ว แต่ถ้าเป็น 4 low นะครับ เราควรหยุดรถซะก่อนนะครับ แล้วก็กดเข้าไปแล้วก็หมุน นะครับ ตัวนี้คือมันจะโชว์ที่หน้าปัดอีกทีหนึ่งจะเป็นตัวนี้นะครับ นี่ไฟสีส้มก็จะขึ้นขับเคลื่อน4ล้อ ไฟที่หน้าปัดก็โชว์ CLO อันนี้เป็น4 low เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้นะครับ ที่บอกว่าอาวุธลับติดอาวุธลับมายังไง ก็คือ Diff Lock นะครับ Diff Lock ตัวเนี้ย นะครับ Diff Lock เวลาขับเคลื่อน4ล้อนะครับ เราจะใช้อาวุธลับ Diff Lock ตัวเนี้ย Diff Lock คือหมายความว่ามันจะล็อกทั้งหมด 4 ล้อนะครับ เวลาล้อไหนล้อหนึ่งนะครับทั้ง 4 ล้อเนี่ยมันติดหรือว่ามันไปไม่ได้ ล้อส่วนอื่น ๆ ที่เหลือก็ยังขับเคลื่อนยังจะหมุนยังทำงานอยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ ถ้ามีตัวนี้นะครับ บอกว่าสบายใจได้เลยนะครับ เวลาลุยโคลนลุยน้ำอะไรก็แต่คนที่ชอบเอาไปลุยนะครับ ขวัญใจออฟโรดเนี่ยชอบนะครับ ถ้ามีอาวุธลับตัวนี้ Diff Lock เนี่ยสามารถช่วยตัวเองได้นะฮะตัวนี้มาโอเคผมว่าเยี่ยมนะฮะตัวนี้มาทางโตโยต้านะครับ ได้ทำตัวนี้มานะครับ โอเค ที่สำคัญเลยนะครับความเดิมความสดความใหม่ ปี 2017 เนี่ยนะครับใครจะไปรู้ว่ารถคันนี้มันวิ่งน้อยสุดๆนะท่านผู้ชมครับ เข็มไมล์นะฮะอยู่ที่ 25,930 กิโลนะครับท่านผู้ชมรถปี 2017 นะครับ นี่ รถใช้งานแค่ 2 ปีนะท่านผู้ชม ใหม่สุดๆมือเดียวนะครับออกห้างป้ายแดงนะฮะ นี่พลาสติกยังอยู่ ไม่แกะยังไม่แกะนะครับยังไม่แกะความเดิมนะครับ อะไรทุกอย่างครบแม่แรงบล็อกขันล้อครบนะครับอันนี้ไม่ต้องห่วง เดี๋ยวผมพาไปดูห้องเครื่องจะแจ่มแค่ไหนนะครับไปดูกัน นี่เลยฮะ ใครๆก็อยากดูตรงนี้นะครับห้องเครื่องความสดความใหม่เปิดขึ้นมาโห เจ็บตาเลย มันบาดตา <laughs> ว้าวสุดๆนะครับ นี่ฮะให้ดูเลยครับ หัวน็อตของฝากระโปรง นี่ไม่มีรอยประแจขันไม่มีการทำสีเข็มสี ใดๆทั้งสิ้นนะครับความเดิมเพจนะครับเพจไม่มีการแกะนะครับ รถเดิมไม่เคยมีอุบัติเหตุไม่มีการชนไม่มีการพลิกคว่ำครับตรงนี้ นะฮะ ห้องเครื่องไม่มีรอยเยิ้มเม็ดอาร์คอยู่ครบสีฟ้าสีชมพูสีเหลืองสีเขียวอยู่ครบคานหน้าเป็นคานหน้าเดิม นะครับไม่มีการขัน นะฮะไม่มีการขันเลย มีความเดิม ใครที่กำลังมองหาดูนะครับรบกวนดูให้จบนะครับ ด้านข้าง นี่หัวน็อตฝั่งนี้ยังเดิมๆครับคำว่าโตโยต้ายังอยู่นะครับคำว่าโตโยต้ายังอยู่นะครับ มาดูฝั่งนี้ครับตะเข็บสีด้านข้างนะครับ นี่ รอยซิลิโคนยังอยู่ นะครับสติกเกอร์ยังอยู่สีเดิมเลยนะครับ ผมบอกว่าเป็นน้องป้ายแดง เป็นน้องป้ายแดงครับใหม่กว่านี้ไม่มีอีกแล้วมีอย่างเดียวคือป้ายแดงนะครับใหม่กว่านี้ไม่มี มีคันเดียวในโลกนะครับคันนี้ มีคันเดียวในโลกเพราะว่าอะไรเข็มไมล์แบบนี้มันไม่มีคันอื่นเหมือนนะครับเข็มไมล์แค่ 25,000 มีคันเดียวในโลกนะครับเอกลักษณ์เฉพาะตัวของเขาแบบนี้นะครับ เครื่องยนต์นะครับเจ้ารีโวนะครับตอนเดียวนะครับ คันนี้โมเดลปี 2017 นะครับจับคู่กับเกียร์ธรรมดา 6 สปีดนะครับให้กำลังแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 177 แรงม้าหรือ 2,755 ซีซีนะครับเครื่องยนต์ 2.8 นะครับคันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซล โมเดลปี 2018 ที่สำคัญเลยคือรถมือเดียวออกห้างป้ายแดงเนี่ย book service นะครับ book service คู่มือการใช้งานกุญแจสำรองอันนี้ครบนะครับ ใครที่กำลังมองหานะครับ แนะนำนิดนึงนะครับสำหรับพ่อค้าแม่ค้านะครับ อาชีพรับเหมานะครับถมที่นะครับเกษตรกรต่างๆ ที่มองหารถตอนเดียว 4 wheel นะครับ กำลังใช้งานหารถไปใช้งานอยู่เนี่ยเหมาะสุดๆเลยนะครับคันนี้นะครับเหมาะมากๆนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยอย่างที่ผมบอกมีอาวุธลับมาติดตัวนะครับคันนี้สบายใจได้นะครับสำหรับคนที่รับเหมาก่อสร้างหรือถมที่นะครับ ต้องการนำรถไปขนน้ำมันอะไรแล้วแต่ไปลุยนะครับในทางโคลนทางดินทรายทางน้ำนะฮะอันนี้เหมาะนะฮะอย่าลืมนะครับ ใครที่กำลังมองหาอยู่ราคานะวันนี้เจมส์จัดให้นะครับ เมื่อก่อนคันนี้ผมขายราคา 529,000 บาท เจมส์จัดให้วันนี้นะครับท่านผู้ชม เหลือเพียงแค่ 479,000 บาทนะครับ เครดิตดีอนุมัติง่าย ซื้อรถง่าย ไม่ต้องใช้เงินสักบาท ผ่อนเพียงแค่ 7,900 กว่าบาทนะครับ 7,900 กว่าบาทนะฮะคันนี้เครดิตดีนะครับ รับดอกเบี้ยพิเศษไปนะครับ อยู่ที่ไหนก็สามารถซื้อรถได้ ต่างจังหวัดก็สามารถซื้อได้นะครับ บริการส่งฟรีทั่วประเทศไทยนะครับสไลด์ออนเตรียมรอคุณอยู่นะครับใครที่กำลังมองหานะครับ อย่าลืมนะครับ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมด้านล่างข้อมูลนะครับ โทรมาสอบถามผมได้นะครับ คลิปหน้านะครับจะเป็นรถรุ่นอะไรนะครับ เดี๋ยวเจมส์จัดให้นะครับ สำหรับวันนี้เจมส์จัดให้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ